ใบที่สองเข้าวงมาแล้วยกขึ้นมาตีติดแล้วสกูแบ็กถอยไปครับผมตาศรีสะเกษใบนี้ โอเคครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไป ไม้เมื่อกี้ครับผมทางด้านทีมของกฟตได้แต้มไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่นแล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนฮะ เรามาดูว่าพี่อองครับลูกนี้จะ drop ไปอยู่ตรงไหนฮะเข้าวงมา ใบแรกของกฟตจบขึ้นมาแล้วตึบโอ้โห ห่าง drop ลงหน้าแก่นเนี่ยประมาณศอกกว่าๆแล้วเดินเข้ามาหาแก่นได้เนี่ย ถือว่าลูกนี้นี่ขึ้นมากดดันฝ่ายตรงข้ามได้เยอะอยู่พอสมควรเลยนะทุกคน ภาพเสียงเป็นไงฮะ โอเค โอเค เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้สวิตโฮมผมส่งมือตีไปตีเลยฮะ เข้าวงมาครับ ลูกนี้น้องไอซ์มือตีของสวิตโฮมแล้วต่ำไปครับผมใบแรก โอ้โหใบนี้ต่ำไปฮะกับสถิติยังเกือบสี่ร้อยคนด้วยฮะ slow motion ไม่ทันนะครับ เอาครับต้องมาดูครับผมลูกนี้จะแก้ปัญหายังไงโอ้โหเจอ drop ขึ้นมาใบแรกของกฟตเนี่ยสวีทโฮมเล่นยากเลยนะฮะ เอาครับเรามาดูครับลูกนี้ สวีทโฮมจะส่งมือขึ้นมาขึ้นคุมโซนก่อนครับน้องโอครับเข้าวงมา ลูกนี้จะขึ้นคุมโซนอยู่ตรงไหน ลูกนี้ ยกขึ้นมาตึบแล้วอืก็ถือว่าขึ้นคุมโซนได้ดีเหมือนกันนะลูกนี้แต่ใบนี้เนี่ยขึ้นมาเนี่ย ผมว่าใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะครับอยู่ต่ำกว่าแก่น แล้วจะส่งมือตีอย่างน้องไอซ์ไปตีเลยครับทางด้านสวีทโฮมสอง ต้องยกหน่อยนะฮะลูกนี้ถ้า ยกไม่ขึ้นนี่บอกได้เลยว่า อาจจะมีเฮโดนลูกตัวเอง ยกขึ้นมาแล้ว ตีได้ดีครับผมทางด้านน้องไอซ์นะ โอ้โหถือว่าตียกได้ดีเลยฮะดูครับ เยาวชนคนนี้ก็ตีดีเหมือนกันนะครับถึงจะเจอกับรุ่นพี่นี่ก็ไม่ได้ยอมเลยครับเอกลินแก้วลาครับผมตาศรีสะเกษ ไปนี้เข้าวงมาครับเหมือนจะตีเปลี่ยนนะผม จุกมาแล้วตีตามไปครับใบนี้ตาศรีสะเกษ เอาครับต้องเข้าวงมาตีซ้ำอีกหนึ่งใบ ใบแรกตีผิดไปครับใบที่สองเข้าวงมาแล้วยกขึ้นมาตีติดแล้วสกูแบ็กถอยไปครับผมตาศรีสะเกษใบนี้ น่าจะเก็บสองแต้มให้กับทีมครับยกขึ้นมาครับบับ ได้สองแต้มนะครับผมนะในสนามของทางด้านสวีทโฮมอ่ะของทางด้านกฟตฮะจากลูกตีติดของต้าศรีสะเกษนะฮะเอกลินแก้วหลา เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ฮะทางด้านสวีทโฮมฮะจะส่งมือขึ้นมาขึ้นคุมโซนก่อนครับผม ตอนนี้ในสนามเสียอยู่สองแต้ม ลูกนี้เข้าวงมาแล้วสวีทโฮม drop ขึ้นมาแล้วตึบโอ้โหลูกนี้ถือว่า drop ขึ้นมาคุมโซนได้ดีแล้วอยู่หน้าแก่นประมาณคืบกว่าๆครับผมนะ ทางด้านกฟตนี่ส่งเอกรินแก้วลาหรือต้าศรีสะเกษไปตีซ้ำอีกหนึ่งใบฮะ ลูกนี้ตีโดนรับสองตีติดรับสามตาศรีสะเกษยกขึ้นมาแล้วตีโดนครับผมติดด้วยครับผมใบนี้ น่าจะได้สองแต้มอยู่หรือเปล่าครับผมแต้มที่สามนี่น่าจะแพ้ลูกบนนะฮะ น่าจะได้อยู่สองแต้มอยู่ครับทางด้านทีมของกฟตนะฮะเรามาดูครับสวีทโฮมฮะลูกนี้จะขึ้นมาคุมโซนได้หรือเปล่าจะขึ้นมาเปลี่ยนได้หรือไม่ครับผมน้องโอฮะ มือขึ้นของทีมสวีทโฮมโอ้โหเจอรอบแรกก็เจอหนักหน่วงเลยนะฮะสวีทโฮมเจอกับกฟตเนี่ย ถือว่าเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้แล้ว drop ขึ้นมาไม่ได้กลัวลูกตีของทางด้านกฟตเลยนะฮะ โอ้โห ดูครับ drop มาลูกนี้เนี่ย มาพิงลูกของทางด้านกฟตลูกนี้ตียากนะทุกคน มองมุมนี้นี่มองไม่เห็นเลยนะทุกคนนะ เอาครับโอ้โหถือว่าคุณคุมโซนได้ดีแล้วลูกนี้พี่อ๋องจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงฮะ ในสนามตอนนี้นี่เสียอยู่หนึ่งแต้มแล้ว มาโดนขึ้นพิงอย่างนี้ดูครับพี่อ๋องลูกนี้ยกขึ้นมาละตีต่ำครับผมใบนี้พี่อ๋องโอ้โห ลายตรงแล้วนะครับแต่ต่ำไปหน่อยครับผม จึงโอ้โหต่ำครับต่ำเยอะครับพี่อ๋องครับใบนี้ เอาครับในสนามตอนนี้นี่ยังเสียอยู่หนึ่งแต้มด้วยลูกขึ้นของสวีทโฮมใบสุดท้ายนี่สร้างความกดดันให้กับทางด้านกฟตอยู่พอสมควรเลยฮะ พี่อ๋องลูกนี้โอ้โหเหมือนจะตีแต่แหมมีอะไรมาขัดจังหวะครับผมเข้าวงมาพี่อ๋อง จุกมาละตีโอ้โห ลูกนี้ครับผมนะ ไปเปิดเปลี่ยนไปได้ครับผมใบนี้ครับพี่อ๋องเถลิงเกียรติผู้สะอาด ดูว่าตีเหลี่ยมโอ้โหตีเหลี่ยมได้ดีด้วยนะฮะใบนี้ แล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีมกฟตไปได้ฮะ เอาครับเรามาดูว่าผมลูกนี้ครับทางด้านสวีทโฮมครับเข้าวงมา จะตี หรือเปล่าครับไม่ตีครับลูกนี้จบขึ้นมาแล้ว ลึกครับผมใบนี้ทางด้านสวีทโฮม เสียหนึ่งแต้มในสนามไปครับทางด้านสวีทโฮมนะไม้นี้